คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Discover Latin America โดยกองลาตินอเมริกา กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศค่ะ ออกอากาศสดทาง Facebook Live ที่แฟนเพจ Saranrom Radio และวันอังคารทางวิทยุสรานลม วิทยุการทูตเพื่อประชาชนค่ะ ที่คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ วันนี้พบกับดิฉันอีกครั้งนะคะ ภัสสร หานกิติวัฒน์ค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะพิชญาภาปัญญาศิริค่ะ เราสองคนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลแอปพลิเคชัน Discover Latin America นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มาดำเนินรายการนะคะ Discover Latin America ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยที่รายการของเรานะคะก็จัดทำขึ้นเพราะว่าอยากจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ไปรู้จักกับประเทศในลาตินอเมริกาและแคริบเบียน ในแง่มุมที่หลากหลายแล้วก็แปลกใหม่มากขึ้นค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะเราก็ จะมาพูดคุยกันอย่างสบายๆสไตล์ละตินนะคะ โดยที่เราจะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยวชม ลาตินอเมริกาผ่านประสบการณ์เนาะของผู้ที่เคยได้ไปท่องเที่ยวมาจริงๆแล้วนะคะ โดยที่เราจะมากันในหัวข้อเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวลาตินอเมริกาค่ะ โดยที่ประเทศแรกนะคะ เราจะบินไปที่เม็กซิโกก่อนเลยเนาะที่อยู่บนสุด เม็กซิโกมีอะไรน่าสนใจบ้างในในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องฟ้าเล่าให้ฟังกันค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ใหม่ก็วันนี้นะคะเราก็จะบินมาที่ประเทศเม็กซิโกของเรานั่นเองการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณปริชยานะคะสินประเสริฐจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเม็กซิโกนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ดิฉันภัสสรเราก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของคุณปริชยานะคะว่าแบบ ไปเที่ยวเม็กซิโกไปเปิดประสบการณ์ด้านกีฬาการเชียร์ฟุตบอลกันนะคะคือถ้าพูดถึงแถบละตินอเมริกาเนี่ยคงไม่ กีฬาอย่างแรกที่คิดถึงขึ้นมาเลยแน่นอนต้องเป็นฟุตบอล คนของเขาเนี่ยคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลมากนะคะแล้วก็ความจัดจ้านในฝีเท้าที่ทำให้นักเตะละตินเนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เม็กซิโกก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้ารอบฟุตบอลโลกทุกปีนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และการเข้าไปชมฟุตบอลในสนามถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ห้ามพลาดนะคะเมื่อได้มาเยือนที่เม็กซิโกค่ะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับทีมชาติหรือการแข่งขันระดับลีกในประเทศนะคะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะมาฟังบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลโลกนะคะรอบคัดเลือกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ จากสนามประจากสนามประจำชาติเอสตาโดอาสเตกานี่ค่ะทางตอนใต้ของกรุงเม็กซิโกโดยเป็นเกมระหว่างเม็กซิโกแคนาดาและเม็กซิโกฮอนดูรัสนั่นเองค่ะถือเป็นการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติครั้งแรกตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะโดยมีข้อจำกัดขายตั๋วได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าของความจุปกตินั่นเองและไม่ขายที่นั่งติดกันเกินสี่ที่นั่งก็เป็นไปตามสถานการณ์โควิดเนาะก็ต้องมีความห่างกันขึ้นนิดหนึ่งโดยทั้งสองเกมเนี่ยดังกล่าวมีแฟนบอลเข้าไปดูในสนามเกมละประมาณ สี่หมื่น คนนะคะจากความจุสนามสนามปกติเนี่ยประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งซึ่งสนามเอสตาโดอาสเตกาเนี่ยเคยเป็นเจ้าภาพจัดรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มาแล้วด้วยนะคะทีมชาติเม็กซิโกเนี่ยมีชื่อเล่นว่าเอลตรี อ่าซึ่งมาจากคำว่าเอลตริโกโลร์ หมายถึงสามสีบนธงชาติเม็กซิโกก็คือเขียวขาวและก็แดงนั่นเองค่ะเอลตริตริเนี่ยก็อารมณ์แบบสาม color แปลว่าสีนั่นเองนะคะซึ่งถือเป็นสีประจำชาติของเม็กซิโกไปโดยปริยายนะคะโดยมีกัปตันทีมนำคือกิเยร์โมโอโชอานั่นเองค่ะก็บรรยากาศในการสนามของเม็กซิโกของสไตล์ลาตินเนาะแน่นอนต้องเต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนานตื่นเต้นแน่นอนเต็มด้วยผู้คนที่ใส่เสื้อฟุตบอลมีเต็มด้วยพลังที่เขาจะเชียร์ทีมชาติของเขาเองนะคะโดยเสื้อฟุตบอลเนี่ยถ้าหากไม่ได้เตรียมมาจากที่บ้านก็แน่นอนว่าสามารถซื้อแถวสนามได้เลยนะคะเป็นของที่รวมถึงของที่ระลึกละลานตามากมายด้วยความตื่นเต้นเริ่มขึ้นตั้งแต่นักฟุตบอลเนี่ยลงมา warm up ในสนามเลยนะคะ ก็จะมีเสียงเชียร์แล้วก็เสียงดังขึ้นมีการแนะนำนักฟุตบอลทั้งสองทีมก็จะแบบฮึกเหิมนักฟุตบอลก็จะเริ่มฮึกเหิมเนาะได้แบบได้ยินเสียงคนเชียร์มีเพลงชาติเม็กซิโกดังขึ้นแฟนบอลเม็กซิโกเนี่ยพร้อมใจร้องเพลงชาติกระหึ่มทั้งสนามเลยสร้างกำลังใจนักเตะของตนอย่างยิ่งนะคะพร้อม นอกจากกำลังใจก็แบบอาจจะเกิดความกดดันในการเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะคะนักเตะบางคนเนี่ยจะมีเพลงเชียร์ของตัวเองนะคะอย่างราอูลหรือเอลชากิโรซาโนนะคะซึ่งในสนามจะปรบมือเข้าจังหวะและร้องเพลงพร้อมกันเมื่อนักเตะคนนั้นน่ะได้ครองบอลและอีกเอกลักษณ์หนึ่งของเกมฟุตบอลแถบนี้ค่ะเมื่อมีการทำประตูเกิดขึ้น แน่นอนเชื่อเลยว่าใครเป็นแฟนฟุตบอลจะต้องเคยได้ยิน คนพากย์จะตะโกนคำว่าโก ซึ่งถ้าฟังอาจจะเอ้ยทำไมพัดสอนถึงพูดยาวขนาดนี้เพราะของจริงคนพากย์เขาจะตะโกนคำว่าโกที่พูดเมื่อกี้ค่ะ จนสุดลมหายใจ ก็คือยาวมากไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือในโทรทัศน์คือได้ยินว่ามีการทดสอบแบบ คัดเลือกคนพากย์ฟุตบอลด้วยว่าด้วยการด้วยการแข่งตะโกนคำว่าโกให้นานที่สุดด้วยนะคะซึ่ง อยากให้ท่านผู้ฟังไปลองเสิร์ชหลังจากนี้ได้เลยนะคะว่ายาวมากจริงๆผู้ที่เคยมีประสบการณ์ชมฟุตบอลในแถบยุโรปอาจจะพอเข้าใจว่าเออการชมฟุตบอลในสนามนั้นน่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือคำสถบของแฟนบอลซึ่งมีแบบมีระดับความแรงตามความตื่นเต้นของเกมเนาะแน่นอนว่าแฟนบอลเม็กซิโกก็มีวัฒนธรรมการแสดงออกอะไรแบบนี้เหมือนกันต่อนักฟุตบอลรวมถึงกรรมการตัดสินในแบบของตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ทั้งสนามสถบออกมาเป็นท่วงทำนองพร้อมกันเมื่อกรรมการตัดสินใจไม่ถูกใจนะคะ หรือจังหวะเปลี่ยนตัวนักเตะทั้งสนามจะผิวปากห้าครั้งเป็นประโยคเอ่อเป็นการ เอ่อสถบแล้วกันค่ะเป็นประโยคเหมือนเป็นประโยคเดียวกับที่การบีบแตรห้าครั้งซึ่งชาวเม็กซิโกเนี่ยใช้แสดงความไม่พอใจอ่าเป็นการแสดงความไม่พอใจแบบค่อนข้างจะหยาบคายนิดนึงนะคะบนท้องถนน อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการดูบอลก็คือเบียร์ ก็คือต้องมีของกินกับแกล้มนิดนึงแหละซึ่งชาวเม็กซิโกอ่ะนะคะเนี่ยมีวิธีดื่มเบียร์เฉพาะตัวนะคะอาทิดื่มเบียร์ในแก้วเป็นแก้วใช่ไหมคะเขาจะปาดน้ำหวานที่เรียกว่าชาโมยค่ะน้ำตาลเคี่ยวผสมพริกเกลือที่หลายคนอาจจะเห็นว่าเป็นสีแบบเออแดงๆหรือเบียร์ผสมน้ำมะนาวหรือน้ำมะเขือเทศที่เรียกว่ามิเชลานั่นเองค่ะซึ่งในสนามบอลเนี่ยก็จะมีเบียร์มาเสิร์ฟถึงที่นั่งแต่เมื่อมีการทำประตูหรือจบเกมก็จะมีการสาดเบียร์เกิดขึ้นคนนั่งอัฒจันทร์ด้านล่างก็ก็ต้องทำใจนึงค่ะหรือแบบต้องเตรียมหลบกันให้ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เอ่อเม็กซิโกมีแคมเปญ Grita México หรือคำแปลว่าตะโกนคำว่าเม็กซิโกนะคะและการแบนคำเหยียดเพศทางเลือกในอดีตมีที่มาที่ไปก็คือในอดีตเนี่ยเมื่อผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามซอยเท้าเตะฟุตบอลจากหน้าประตูแฟนบอลเม็กซิโกจะตะโกนคำหยาบคายที่มีนัยเหยียดเพศทางเลือกอะค่ะ ซึ่งกลายเป็นความเคยชินของแฟนเม็กซิโกไปแล้วนะคะทั้งในเกมระดับทีมชาติหรือเกมลีกในประเทศโดยเริ่มเป็นประเด็นขึ้นมาในช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่นั่นเองค่ะที่กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเพศทางเลือกเนี่ยออกมาประณามการกระทำดังกล่าวนะคะเนื่องจากมีนัยเหยียดเพศทางเลือกทำให้ต่อมาฟีฟ่านะคะออกกฎห้ามแฟนบอลเม็กซิโกตะโกนคำดังกล่าวค่ะโดยทีมชาติเม็กซิโกเคยถูกปรับจากเหตุการณ์ดังกล่าวไปแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด และถูกลงโทษห้ามแฟนบอลเข้าสนามไปแล้วถึง สอง นัดในช่วงปีนี้ และโทษสูงสุดคือการถูกปรับแพ้ได้ในอนาคตค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทีมชาติเม็กซิโกออกแคมเปญรณรงค์ให้แฟนบอลตะโกนคำว่าเม็กซิโกแทน โดยการเริ่มเกมมีการใช้สปอต โฆษณาและกัปตันทีมออกมากล่าวขอความร่วมมือแฟนบอลงดใช้คำเหยียดเพศดังกล่าวนะคะ นอกจากนี้ระหว่างเกมเมื่อถึงจังหวะที่คาดว่าแฟนบอลจะตะโกนคนพากย์จะตะโกนคำว่าเม็กซิโก ให้กลบเสียงแฟนบอลอีกด้วยนะคะซึ่งในเกมเม็กซิโกแคนาดาเนี่ยที่เม็กซิโกเตะกับเตะกับแคนาดาค่ะมีแฟนบอลบางส่วนยังตะโกนแบบเดิมอยู่ทำให้มีการสั่งหยุดเกมประมาณห้านาทีเพื่อเตือนแฟนบอลไม่ทำอีกค่ะโดยปัจจุบันมีการแบนคำดังกล่าวถูกนำไปใช้ในลีกภายในประเทศด้วยนะคะซึ่งแฟนบอลเม็กซิโกต้องค่อยๆปรับตัวเนื่องจากเป็นคำที่เคยชินมีการใช้มานานแล้วและการแบนเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ ฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมซึ่ง ถือเป็นส่วนหนึ่งเนาะของวัฒนธรรมเม็กซิโกและก็ทั่วลาตินอเมริกาไปแล้วนะคะกล่าวได้ว่าเด็กผู้ชายในลาตินอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่มีใครไม่เคยเตะฟุตบอลเลยหรือไม่ชอบฟุตบอล และประสบการณ์ดูบอลในสนามกับแฟนบอลเม็กซิโกเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะคะเมื่อไปเยือนเม็กซิโกจริงๆก็ขอแนะนำเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ถ้าใครไปเออก็ลองไปเยี่ยมชมสนามฟุตบอลของเม็กซิโกค่ะและคาดว่าการแข่งขันระหว่างทีมในประเทศน่าจะเข้มข้นกว่าการแข่งขันระดับทีมชาตินะคะเพราะแฟนบอลน่าจะมีอารมณ์ร่วมมากกว่าอ่ะถ้าไปเม็กซิโกก็อยากจะให้ไปเยี่ยมชมกันค่ะอ่ะต่อไปเราจะบินไปประเทศไหนหรือไปกิจกรรมอะไรกันดีคะพี่ใหม่
ค่ะ ต่อไปนะคะก็ เราก็ยังคงอยู่ที่เม็กซิโกเนาะแต่ว่าเราจะไปพูดถึงกีฬาอีกอย่างหนึ่งที่ก็ถือว่าโด่งดังเหมือนกันนะคะในเม็กซิโกนะคะ โดยเรื่องเล่าต่อไปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพงศินเทพเรืองชัยนะคะนักการทูตของเรานะคะที่ได้ไป เอ่อไปลงพื้นที่แล้วก็ไปถ่ายภาพไป เอาเรื่องราวมามามาฝากให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ที่ กิจกรรมหนึ่งเนี่ยที่พลาดไม่ได้เมื่อไปเม็กซิโกเนี่ยค่ะก็คือการไปชมการแข่งขันที่เรียกว่าลูชาลิเบรนะคะ ก็คือการแข่งขันมวยปล้ำ ที่ผู้แข่งขันเนี่ยเขาจะสวมหน้ากากเหมือนฮีโร่ในหนังสือการ์ตูนนะคะขึ้นไปโชว์ลีลาโลดโผนบนเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนดูนะคะที่ครึกครื้นมากฟังแล้วเหมือนกับว่าอยากจะลงไปแข่งเองเลยด้วยซ้ำนะคะ อยู่ที่ความสำเร็จของวงการมวยปล้ำในในในเม็กซิโกเนี่ยก็ทำให้ประเทศ ประเทศเม็กซิโกเป็นหนึ่งในสามประเทศแนวหน้าแห่งมวยปล้ำของโลกนะคะที่อีกสองประเทศคือญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกา เนี่ยเอกลักษณ์ของของสิ่งที่เรียกว่าลูชาลิเบรเนี่ยยังทำให้กีฬาประเภทนี้กลายเป็น pop culture ที่รู้จักกันไปทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเรื่องหน้าหน้ากากเสือ หรือว่าเรื่องหรือว่าให้กับภาพยนตร์อเมริกันอย่างเรื่อง Nacho Libre ด้วยนะคะ โดยที่ที่มาของมวยปล้ำในเม็กซิโกเนี่ยมีจุดเริ่มต้นย้อนไปเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามนะคะในยุคที่ฝรั่งเศส ปกครองประเทศเนี่ยเขาก็ได้เห็น เห็นการแข่งมวยปล้ำของชาวต่างชาติแล้วเนี่ย ก็มี ชายคนหนึ่งชื่อว่าเอนริเก อูกาเตเชียนะคะ เขาก็ได้เกิดความสนใจแล้วก็ เริ่มฝึกฝนมวยปล้ำจนกระทั่งได้เป็นนักมวยปล้ำเม็กซิกันคนแรกนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ย กีฬามวยปล้ำก็ค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้น จนกระทั่งมีการจัดแข่งขันอย่างเป็นระบบนะคะ มีการก่อตั้งบริษัทมวยปล้ำเม็กซิกันนะคะ หรือที่เรียกว่า Empresa Mexicana de Lucha Libre นะคะ ก็มีการจัดแข่งขันมวยปล้ำอาชีพ นัดแรกของเม็กซิโกนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ที่สนามมวยอาเรนาเม็กซิโกนะคะ โดยที่สนามมวย อาเรนาเม็กซิโกเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นวิหาร วิหารของกีฬาลูชาลิเบรนี่เลยนะคะ เพราะว่า ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีการจัดแข่งมวยปล้ำที่อยู่คู่กับ วงการมวยปล้ำของเม็กซิโกเนี่ยมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะคะ ก็แต่พอลูชาลิเบรเนี่ยได้รับความนิยมมากมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยต้องย้ายไปจัดการแข่งขันที่สนามมวยอีกอีกแห่งหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็อารีนาเม็กซิโกเนี่ยก็กลายมาเป็นโรงเรียนฝึกนักมวยปล้ำแทนนะคะ แต่ว่าจำนวนแฟนแฟนมวยปล้ำของเม็กซิโกเนี่ยก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นไม่หยุดหย่อนเลยนะคะกระทั่งแม้แม้แต่สนามมวยแห่งใหม่เนี่ยก็ยังใหญ่ไม่พอยังจุคนไม่พอนะคะ จนในที่สุดเนี่ยบริษัทมวยปล้ำของเม็กซิโกเนี่ยเขาก็ต้องสร้างสนามมวยที่ใหญ่ขึ้นอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะคะ โดยที่เลือกสร้างสนามที่มีความจุ มากถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ที่นั่ง บนทำเลเดิมของอารีนาเม็กซิโกนะคะ ก็ทำให้การแข่งขันลูชาลิเบรเนี่ยย้ายกลับมาจัดที่วิหารที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็นับจากการแข่งขันมวยปล้ำอาชีพครั้งแรกนะคะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนี่ย วงการมวยปล้ำของเม็กซิโกก็ได้มีการพัฒนาเรื่อยมาเลยนะคะ มีการคิดค้นเทคนิคใหม่ๆ นำกระบวนการกระบวนท่านะคะ กายกรรมโลดโผน มาประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็สร้างตัวละครขึ้นมา เพื่อสร้างความบันเทิงนะคะ โดยที่นักกีฬาแต่ละคนเนี่ย เขาก็จะมีหน้ากากประจำตัว ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ก็ถูกใจถูกใจคนคนดูนะคะ สร้างความชื่นชอบ สร้างความนิยมให้กับนักมวยปล้ำนะคะ จนเกิดปรากฏการณ์ใหม่ ทั้งในวงการกีฬา แล้วก็ในวงการบันเทิงเม็กซิโกด้วย นั่นก็คือนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงมากๆเนี่ย ที่มีคนชอบเยอะๆก็กลายมาเป็น ดาราหนังนะคะ ก็ ในในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็มีนักมวยปล้ำมาเป็นดาราหนังจำนวนมากเลยนะคะ โดยดาราที่เป็นอมตะ ก็อย่างเช่นคนที่มีฉายาว่าเอลซันโตนะคะ ก็ยังเป็นที่กล่าวถึงจนปัจจุบันเลยนะคะ แล้วก็ ตัวตัวหน้ากากที่เอลซันโตใส่ขึ้นชกเนี่ย ก็ยังมีวางขายอยู่ทั่วไป ในเม็กซิโกนะคะ ให้คนที่เป็นแฟนคลับได้ไปอุดหนุนนะคะ ก็ แล้วก็เรื่องราวของนักมวยปล้ำหรือที่เขาเรียกกันว่าลูลูชาดอร์หรือว่าที่แปลว่านักสู้เนี่ยนะคะเขาก็มีความลึกลับอย่างหนึ่งก็คือนักมวยปล้ำเนี่ยเขาจะไม่ไม่เปิดเผยโฉมหน้าของตัวเอง ให้คนอื่นได้ได้รู้จักหรือว่าได้เห็นนะคะ เพราะว่า ตัวหน้ากากที่เขาใส่เนี่ยมันได้กลายเป็นตัวตนของเขาไปแล้วนะคะ ก็เช่นอย่างอย่างเช่นของเอลซันโตเนี่ย เขาก็มี คนที่เรียกว่าเป็น Hijo del Santo หรือว่าเป็นลูกชายของซันโตนะคะ แล้วก็มี Nieto del Santo หรือว่าเป็นหลานชายของซันโตนะคะสืบทอดตำนานต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะและอีกอย่างเนี่ยหน้ากากของนักมวยปล้ำเนี่ยก็ยังเปรียบเสมือนเป็นศักดิ์ศรีของลูชาดอร์หรือของหรือของนักมวยปล้ำนักสู้ด้วยนะคะซึ่ง ถ้าว่าใครขึ้นขึ้นชกแล้วเนี่ยแล้วก็แบบว่าโดนคู่ต่อสู้เขาถอดหน้ากากออกมาบนเวทีเนี่ยก็จะนับว่าเป็นการ เป็นความเสื่อมเสียอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ นักสู้คนนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถกลับมาสวมหน้ากากได้อีกก็จะกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ไร้หน้ากากเหมือนกับว่าโดนแบบว่าเอาเกียรติยศของตัวเองออกไปนะคะ นอกจากนอกจากเป็นเป็นกีฬาแล้วก็เป็นความบันเทิงแล้วเนี่ย ลูชาลิเบรก็ยังถือว่าเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะที่เม็กซิโกได้ส่งออกไปทั่วโลกอย่างเช่น หน้ากากลูชาดอร์เนี่ยก็เป็นสินค้ากีฬาก็ เช่นเป็นเป็นแบบเดียวกับพวกเสื้อฟุตบอลตามตามสโมสรเนาะแบบว่าอย่างใครชอบแบบโรนัลโดเมสซี่อะไรเงี้ยเขาซื้อก็ก็ซื้อเสื้อบอลเขาเขาเขามาใส่ หน้ากากลูชาดอร์ก็เป็นทำนองเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นของที่ระลึกที่มีขายตาม ตามตลาดของที่ระลึกหรือว่าแม้กระทั่งในตลาดงานฝีมือพื้นเมืองด้วยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยลูชาลิเบรก็คล้ายๆกับกีฬามวยไทย ที่เป็นทั้งกีฬาแล้วก็ วัฒนธรรมที่ชาวต่างชาติเขารู้จักกันดีนะคะ เมื่อเวลามีฝรั่งมาเที่ยวไทยเนี่ยเขาก็ต้องไปชมการแข่งขันมวยไทยที่สนาม แล้วก็ซื้อกางเกงมวยกลับบ้านเป็นที่ระลึก ก็การแข่งขันมวยปล้ำของเม็กซิโกก็เป็นทำนองเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะไปดูเรื่องยังยังอยู่ในหมวดกีฬาเนาะแต่ว่าจะเป็นของประเทศอะไรเดี๋ยวน้องฟ้าจะพาไปชมกันค่ะ
ได้เลยค่ะ เราก็จะบิน มาอีกประเทศหนึ่งนะคะคือปานามานั่นเองปานามาเป็นประเทศขนาดเล็กในอเมริกากลางมีประชากรประมาณหนึ่งล้านคนค่ะและเพิ่มขึ้นเป็นสี่ล้านคนในปัจจุบัน แต่ประเทศเล็กๆนี้เนี่ยให้ความสำคัญในการพัฒนาการของกีฬาของประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีนักกีฬาปานามาที่ประสบความสำเร็จในระดับเออเวทีระดับนานาชาติและสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่ปานามาจำนวนมากนะคะปานามาเป็นประเทศที่ประกอบด้วยผู้คนหลากหลายทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติ ก็เลยมีกีฬานี่แหละ ที่เป็นจุดเชื่อมเป็นตัวแทนความสามัคคีที่จะช่วยลดความแตกต่างและช่องว่างทางด้านศาสนาชาติพันธุ์การเมืองและสังคมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะในการแข่งขันรอบคัดเลือกกีฬาฟุตบอลใน เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม คศ สองพันสิบเจ็ด นะโรมัน โตเรส นักฟุตบอลชาวปานามา ผู้สวมเสื้อหมายเลข ห้า ได้สร้างประวัติศาสตร์ โดยการทำประตูให้กับทีมชาติปานามาผ่านเข้ารอบสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกได้สำเร็จค่ะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นำพาความปิติยินดีนะคะมาสู่ชาวปานามาทั้งประเทศ รัฐบาลปานามาถึงกับประกาศให้วันรุ่งขึ้นเนี่ยเป็นวันหยุดเพื่อประชาชนได้ร่วมเฉลิมฉลองกับความสำเร็จนี้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง ความสำเร็จที่ทุกคนต่างเฝ้ารอมานานเนี่ยค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุให้เหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นความมีส่วนร่วมด้านกีฬาของชาวปานามานะคะ การเฉลิมฉลองทั่วทั้งประเทศปานามานี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะคะ โดยเฉพาะความสำเร็จในกีฬาชกมวย ตัวอย่างเช่นเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า อัลฟอนโซ เตโอฟิโลนะผู้มีฉายาว่าปานามาอัลบราวน์ ขึ้นแท่นเป็นนักมวยจากลาตินอเมริกาคนแรกที่ได้แชมป์โลกและต่อมาในช่วงยุค เจ็ดสิบ นะนักชกอย่างโรเบโต มาโนสเดเปียราดูรันนะก็ มาโนสเดเปียราเนี่ยคือแบบหมัดหินนั่นเอง ถือธงชาติปานามาแห่ไปตามเมืองหลวงต่างๆของโลกนะคะที่ได้ไปขึ้นที่ได้ไปขึ้นชกและเอาชนะน็อกเอาคู่แข่งนะคะสร้างความปิติยินดีและความภาคภูมิใจกับชาวปานามาเป็นอย่างยิ่งค่ะ อีกหนึ่งกีฬาที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเบสบอล ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดของชาวปานามานะคะ มีนักเบสบอลปานามามากถึง หกสิบเจ็ด คนที่เล่นในเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกา และนักเบสบอลที่โด่งดังที่สุดที่โดดเด่นที่สุดได้แก่รอดคาริลค่ะ และมาริโน ริเบรานี่ค่ะ ซึ่งชื่อของทั้งคู่เนี่ยก็ได้ถูกจารึกไว้ในหอเกียรติยศเบสบอลแห่งชาติที่ คูเปอร์สทาวน์นครนิวยอร์กนะคะ โดยร็อกคาริลได้รับการยกย่องว่าเป็นนักกีฬาจากลาตินอเมริกาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์จากการชนะการแข่งขันถึง เจ็ด รายการ และในขณะเดียวกันชื่อของมาริอาโน ริเบราเนี่ยค่ะได้รับการโหวตเป็นเอกฉันท์ให้จารึกในหอเกียรติยศเบสบอลแห่งชาติสหรัฐในฐานะผู้นำตลอดกาลในเกมเมเจอร์ลีกของอเมริกาอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้มีกีฬาอะไรอีกคะพี่ไหม
ค่ะนะคะก็ของปานามานะคะก็ยังมี กีฬาขี่ม้านะคะที่ปานามาเนี่ยเขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นแหล่งกำเนิดนักกีฬาขี่ม้าแข่งที่ดีที่สุดนะคะ เช่นนักกีฬาที่ชื่อลาฟิตพินเคนะคะเขาก็เคยได้รับชัยชนะ ในการแข่งขันขี่ม้ามากถึง เก้าพันห้าร้อยสามสิบ ครั้งเลยค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นสถิติในประวัติศาสตร์การแข่งขันขี่ม้าเลยนะคะ จนกระทั่งถึงปี สองพันหก ก็เมื่อเขาเขาเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับรัสเซลเบสจากสหรัฐนะคะ แต่ว่าก็ชนะไปมากถึง เก้าพัน ครั้งเลยเนาะ ก็เยอะมาก แล้วก็ยังมี ความสำเร็จในกีฬาระดับ นานาชาตินะคะ อย่างเช่นโอลิมปิก ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกประการหนึ่งของชาวปานามา เช่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ลอยลาบิชนะคะ นักกีฬาวิ่งระยะสั้น ได้รับเหรียญทองแดงนะคะ จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงลอนดอน แล้วก็ ได้รับเอ่อแล้วก็ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่ง ในปี สองพันแปด เนี่ยชาวโลกก็ได้มีโอกาสได้เห็นธงชาติปานามา โบกสะบัดอีกครั้งนะคะอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับเพลงชาติที่ดังขึ้น เมื่อเออร์วิง ซาลาดิโนนะคะ ผู้ที่มีสมญานามว่า The Kangaroo นะคะ หรือว่าจิงโจ้นะคะได้รับเหรียญทองประวัติศาสตร์เหรียญแรก สำหรับปานามาจากการแข่งขันกระโดด การแข่งขันกระโดดกระโดดไกลนะคะด้วยสถิติ แปดจุดสามสี่ เมตรเลยนะคะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ย ซาลาดิโนเขาก็ได้มีบทบาทในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนานักกีฬารุ่นใหม่ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคการกีฬาแล้วก็สันทนาการ ในสถาบันกีฬาของปานามานะคะ ก็ถือว่าเป็นตำนานเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณข้อมูลและคอนเทนต์ที่ดีนะคะจากสถานเอกอัครราชทูตปานามาประจำประเทศไทยค่ะ ก็สำหรับช่วงสุดท้ายของวันนี้แน่นอนนะคะเราก็ต้องเข้าสู่ช่วงภาษาสเปนนั่นเองค่ะสำหรับคำศัพท์ภาษาสเปนในวันนี้นะคะก็จะขอเป็นคำว่ากีฬาละกันค่ะเป็นคำว่า el deporte อีกครั้งนะคะ el deporte ซึ่งแปลว่ากีฬานั่นเองค่ะแล้วก็อีกสักคำหนึ่งละกันค่ะสำหรับคนที่แบบเออออกกำลังกายว่าอย่างไรนะคะ ก็คำนี้นะคะ hacer ejercicio hacer ejercicio นะคะก็จะแปลว่าออกกำลังกายนั่นเองค่ะก็จะขอสอนการผันไปสักนิดนึงนะคะง่ายๆกรุบกริบนะคะเป็นกิมมิคอ่ะสมมติว่าถ้าอยากจะพูดว่าฉันออกกำลังกายเราจะผัน verb คำแรกนะคะเป็น hago ejercicio hago ejercicio นะคะหรือถ้าเป็น tú หรือเธอนะคะก็จะเป็น haces haces ejercicio haces ejercicio ค่ะหรือถ้าจะเป็น usted คุณ หรือเขาหรือเธอได้สองแบบนะคะได้สองแบบนะคะหนึ่งคือคุณ เรียกคนตรงข้ามบุคคลที่สองแบบสุภาพกับบุคคลที่สามเขาหรือเธอก็จะผ่านแบบนี้ค่ะ él ella o usted hace hace ejercicio นั่นเองค่ะ อีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะอาจจะสังเกตการออกเสียงของฟ้าไปเมื่อกี้ คำว่า ejercicio ออกเสียงได้สองแบบ หนึ่งคือแบบสเปนนะคะก็คือ eje ejercicio กับแบบลาตินอเมริกาที่หรือแบบ เอ่อชาวโดมินิกันก็จะใช้กันจะเป็น ejercicio ออกเป็นฮอนคูแทนเองค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็สำหรับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมและกิจกรรมของกองลาตินอเมริกากรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้ได้ทางสื่อโซเชียลของกรมนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี และ Twitter เพียง search คำว่า ASPA Watch ค่ะ a s p a Watch ค่ะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันและ Facebook Fanpage ของ Discover Latin America นะคะเราจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันภาษาไทยใช้ง่ายค่ะ
ค่ะ แล้วก็รายการของเรานะคะ รายการ Discover Latin America นะคะ ก็จะมีทุกอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมเปิดโลกลาตินอเมริกากับเรา ผ่านแง่มุมที่น่าสนใจ แล้วก็ได้มารู้จักกับความสัมพันธ์ไทยลาตินอเมริกานะคะ ในมิติที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามารับ รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็พบกันได้ใหม่กับพวกเราในรายการ Discover Latin America ได้ในสัปดาห์หน้าที่เก่าเวลาเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ